สวัสดีค่ะ มากินข้าวแกงเผ็ดเป็ดนะคะมะเขือเปราะนะคะ อันนี้ไม่ใช่ไก่นะคะ นี่เป็นเป็ดนะคะ มากินกันได้เลยค่ะโรยพริกขี้หนู เม็ดแดงๆโรยน้ำปลา มากินกันนะคะ อันนี้เป็นเป็ดราดเลยค่ะ ราดข้าวราดจนแฉะนะคะ กินง่ายๆนะคะ ราดข้าวจนแฉะ กินแบบนี้มาตั้งแต่ตอนเล็กๆนะคะ เราชอบกินข้าวราดอย่างเดียวนะคะ ข้าวราดแฉะๆเนาะ นี่ค่ะกองให้ตรงๆ อันนี้กินนี่คือข้าวซ้อมมือนะที่กินเนี่ยค่ะ เพราะแก้เหน็บชาแก้หลายโรคแล้วเป็น เราชาๆก็กินข้าวนี่ดีกว่า ผสมกับข้าวหอมมะลินะคะ มันจะเป็นวิตามินที่ดีเลยจ้ะ โหลดไปตั้งนานแล้วไม่ได้ โหลดภาพไม่ได้ เครื่องนี้ทำอะไรไม่ได้เลยจ้า โอ้ยยังทำไม่ได้เลย เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ ทำไมโหลดไม่ได้ก็ไม่รู้ค่ะ ตั้งนานแล้วเนี่ย มัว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  อร่อยนะคะ ของมาขาย เขาหยิบให้เรานะ แตงไม่แดงเลย เนี่ยซื้อแบบเนี้ย เขาไม่ให้เราเลือกหรอกค่ะ เขาหยิบให้ นี่ค่ะ หยิบให้นะคะแล้วมันก็ ผ่าออกมาไม่แดง ส้มซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะขายแบบนี้แหละค่ะบางทีเราก็ออกไปไม่ทัน อร่อยค่ะแกงเป็ด4 โล 100เป็นไม่ได้ไง เราไม่ได้เลือกนะคะใส่ถุงไว้ให้ค่ะ บางทีเอาแกะออกมาโอ้เน่าก็มี แก้วขมิ้นนะคะ
สดใหม่รู้ใจเลือกกันได้มีมะม่วง มีมะม่วงมีส้ม ส้มหวานส้มสวยส้มหวานส้มบางมดส้ม2 โล 50 บาทส้ม4 โล 100ซื้อส้ม ส้มหวานทานก็ดีทานก็ได้นะครับคุณพี่คุณป้ามาซื้อส้ม ส้ม4 โล 100ส้ม2 โล 50 บาท
2 โล 50 บาท อร่อยนะคะแกงเป็ดเนี่ย อากาศเริ่มร้อนแล้ว แล้วร้อนหนาวเย็นๆนะคะไม่ใช่ว่าร้อน ยาวนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวมันก็เลยทำให้ร่างกาย ป่วย ร่างกายก็ไม่แข็งแรงด้วย เปลี่ยนแปลงบ่อยอากาศ เดี๋ยวก็ฝนตก ส่วนมากเขาจะเป็นไข้หวัดกันนะ เพราะอากาศมันเปลี่ยนน่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงเขาเรียก เผ็ดเหมือนกันนะคะเผ็ดไม่เท่าไหร่ กินข้าวแกงเผ็ดเป็ด ถ้าคนเราเขาหิวข้าวมากนะมันจะกินได้น้อย หมดละมีแต่เนื้อเป็ด นะคะ เนื้อเป็ดเนื้อเป็ด กินกันนิดหน่อยค่ะ ใกล้หมดแล้วจ้า อร่อยเหลือขนาดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันและกันนะคะ ขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ ไปพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ